สำหรับคุณแก้มบุ๋มปรียาดาค่ะภรรยาคนสวยของพี่พีทของพวกเรานะคะ ที่ตอนนี้ก็เรียกว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาเนี่ยแบบอย่างเป็นทางการก็โดยประมาณ 5 เดือนแล้วละค่ะ แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะมีลูกแฝดนะ plan มีลูกปลายปีค่ะ เพราะว่าอยากให้มีทันปีงูเล็กทุกคนค่ะ แต่ล่าสุดก็รู้สึกเหมือนว่าคุณแก้มบุ๋มเนี่ยจะเกิดอาการลังเลซะแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ ส่วนอีกประเด็นค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยพี่พีทได้พาคุณแก้มบุ๋มนะคะ แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาหลี แต่ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะทุกคนพาสปอร์ตหายแม่
ครับ
โอ้ นะคะ เดี๋ยวให้เจ้าตัวมาเล่าให้ฟังกันสักหน่อยค่ะ
ไปกับแม่พี่พีด้วยค่ะแล้วก็น้องก็ได้ไปสนุกแหละก็หนูส่วนใหญ่ก็ไปซื้อของคือไม่ทำอะไรไม่ได้ออกไปเที่ยวในเมืองอะไรก็คือซื้อของอย่างเดียวซื้อของใช่ไหมคะเวลาเราไปเราก็จะได้ tax free สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ยื่นใบเสร็จให้ยื่นทุกอย่างให้ยกเว้นพาสปอร์ตแล้วตรงนั้นนะมันเป็นเหมือนว่าเป็นแบบไกลอ่ะมันเป็นแบบ outlet ซึ่งมันห่างจากที่เราอยู่อ่ะประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงเรารู้ตัวตอนที่เรากลับมาแล้วมันปิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยโชคดีว่าตอนนั้นเรามีไกด์ด้วยนั่นแหละค่ะแล้วก็แบบเขาก็แบบช่วยก็เลยติดต่อว่าไปแจ้งความก่อนเขาไปแจ้งความตำรวจมาเต็มไปหมดแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสถานทูตไทยถ้าเกิดไปออกพาสปอร์ตขาวอะไรเงี้ยเราก็แบบเตรียมการทุกอย่างสุดท้ายก็คือเขาว่าลืมคืนพาสปอร์ตเราเฉยๆแค่นั้นค่ะเขาก็เลยให้มอเตอร์ไซค์วิ่งก็เลยได้กลับมาไม่ได้พาสปอร์ตขาวดีใจคิดว่าไม่ต้องกลับแล้วบ้านอ่ะ คิดว่าได้อยู่ต่อช้อปปิ้งต่อ คือดีใจแต่ว่าเพิ่งมา panic ที่หลังว่าถ้าเราได้พาสปอร์ตขาวแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นประวัติเราเสียหรือเปล่าเราจะเข้ายากหรือเปล่ารอบต่อไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยกลัวแต่ตอนนั้นอุ้ยดีใจไม่ทันก็ดีนะได้อยู่ต่อลงรูปให้เรานะเราไม่ได้เป็นคนลงเองนะเขาคงอยากให้เรามีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลบ้างแหละเพราะว่าเราบางทีเราก็เงียบเกินอะไรเงี้ยค่ะไม่รู้ว่ามันคนเรามันก็ผิดพลาดได้ไหมอ่ะเขาไม่ใครอยากลืมอ่ะไม่มีใครอยากลืมป่ะหนูสาทำ10 ปีหนูก็ไม่อยากทำใหม่หรอกอะไรเงี้ยนึกออกไหมไม่ได้สับเท่าแต่ว่าบางทีพอเราไปซื้อของหลายๆร้านสมมติว่าเราไปวันหนึ่งประมาณ 6-7 ล้านอย่างเงี้ย 6-7 ล้านสิ่งที่เราต้องรับกลับจากร้านค้ามันก็คือคูณ3เข้าไปไม่ว่าจะเป็นเงินสินค้าหรือว่าจะเป็นเรื่องของบัตรที่เราเสียไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลายอย่างมากบางทีมันก็อาจจะมีผิดพลาดได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็ครั้งแรกค่ะแต่ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกกับการลืมของหรือว่าทำของหายอะไรเงี้ยเนอะ
ไม่มีน้องโซ เกาหลีกลับมาหรอหรืออะไร
ไม่มีมีแต่วันแดงเดือดทุกๆวัน ไม่มีค่ะไม่มีเหมือนจะมีแผนนะแต่ก็ไม่ได้ plan อยู่ดีไม่มีแผนก็ยังไม่มีแผนก็ตามสะดวกแล้วกันพี่พีแล้วแต่เขาเลยอะไรเงี้ยค่ะเริ่มอยากมีน้อยลงมันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานก็เหนื่อยแล้วเนอะเราดูแลใครอย่างเงี้ยแค่เราแบบเราลองเล่นอะเมื่อวานอะอุ้มตุ๊กตาแล้วทำงานมันยังลำบากเลยยังต้องผูกเอวไว้อะไรเงี้ยมันแบบรุงรังไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเราเองก็พลุงพลังของเยอะอยู่แล้วถ้ามีลูกเข้ามาอีกลูกน่าจะน่าสงสารอยู่นะ แต่มันไม่มีใครบังคับเราไงมันก็คือความสุขเราที่เราได้ทำงานอีกทีนั่นแหละแต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละแต่ว่ามันก็ต้องแลกเนอะเราก็ต้องทำงานอ่ะมีแต่นั่งถามกันว่าหนูอยากมีจริงๆปะก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงหรือว่าเราจะไม่มีกันดีหรือยังไงดีนะโดยแบบอย่างตอนแรกที่บอกกันว่าเขาไม่ได้คิดจะแต่งงานตั้งแต่แรกแล้วในชีวิตเราเองก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานในชีวิตแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกเหมือนเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็คงแบบยื้อเวลาต่างคนต่างยื้อเวลาให้นานที่สุดนะคะให้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่านิดนึงทั้งของเราแล้วก็ของทางบ้านพี่พีนิดนึงแต่ว่าเราสองคนก็ลอยๆอยู่ <laughs> เหมือนหนีปัญหาไปวันๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย